ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกันในวันพุธนะครับวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีประเด็นสำคัญก็คือการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของบ้านเรานะครับแต่ว่าก็น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 2.0% เท่าเดิมนะครับ ส่วนตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับไปดูกันเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับมี 3 เรื่องด้วยกันครับนักลงทุนเองจับตาเรื่องของการเลือกตั้งสส สวกลางเทอมนะครับซึ่งก็หย่อนบัตรกันไปเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเราขณะนี้กำลัง นับคะแนนกันอยู่นะครับ ก็ทำให้บรรยากาศการซื้อขายก็ค่อนข้างที่จะซึมๆนะครับวอลุ่มก็ค่อนข้างบางแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยตัวเลข เศรษฐกิจของสหรัฐออกมาก็ไม่สดใสด้วยนะครับแล้วก็แรงดึงจากหุ้นกลุ่มพลังงานจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลง อันสืบเนื่องมาจากซาอุดิอาระเบียนะครับก็ปรับลดราคาน้ำมันของตัวเองที่ส่งเข้ามาในสหรัฐนะเพื่อเป็นการรักษาส่วนแบ่งการตลาดเอาไว้ หลังจากที่สหรัฐเองก็ผลิตน้ำมันได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ประกอบกับเรื่องของยุโรปเองหุ้นก็ย่อลงด้วยนะครับก็ฉุดทำให้ดัชนี ส่วนใหญ่ของสหรัฐนั้นปรับตัวลดลงนะครับก็จะมีดาวโจนส์นะครับช่วงท้ายๆตลาดก็กลับมาบวกได้เล็กน้อยนะครับ 17.60 จุดครับ 0.1% ในขณะที่ NASDAQ ปรับลดลงไป 15.27 จุดครับ 0.33% และ S&P 500 ก็ปรับลดลงด้วยเช่นกันนะครับ 5.71 จุดครับ 0.28% นะครับท่ามกลางการซื้อขายที่ดัชนีเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับ ส่วนของยุโรปเองจริงๆเปิดมาช่วงเช้านะครับของเขาเมื่อวานนี้ก็หุ้นก็ขึ้นมาบวกนะเพราะว่าก็คงจะรับ เซนติเมนต์จากทางฝั่งเอเชียซึ่งหุ้นก็ยังไปกันได้คึกคักดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเมื่อมีการประกาศของทางกรรมาธิการของยุโรปนะครับปรับลดประมาณการ GDP ปีนี้และปีหน้าลงนะตัวนี้ก็เริ่มมีแรงเทขายออกมารวมทั้งหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับที่ถูกเทขายแล้วก็เป็นตัวฉุดตลาดนะครับทำให้หุ้นยุโรปเมื่อวานนี้ก็ปิดปรับตัวลดลงกันหมดเลยนะครับฟุตซี่100ตลาดลอนดอนนะครับปรับลดลงไป 34 จุดครับ 0.52% ดัคเยอรมันลบ 85.23 จุด 0.91% แต่ยังประคองตัวอยู่เหนือระดับ 9,000 จุดได้นะครับ ส่วน CAC 40 ครับปรับลดลงหนักที่สุดนะครับ 1.52% 63.84 จุดนะครับในขณะที่เอเชียเปิดมาเช้าวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่สดใสแล้วนะครับ ก็คงจะรับนะแนวโน้มของหุ้นยุโรปแล้วก็สหรัฐนะครับแล้วก็พร้อมกันนั้นก็คงจะต้องจับตานะครับวันนี้จะมีการประชุม ECB นะจะมีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็จะเริ่มมีการทยอยรายงานกันด้วยนะครับตอนนี้ ดัชนีก็ดูจะเคลื่อนไหวในแดนลบแล้วก็ในกรอบแคบนะครับนิกเกอิล่าสุดนี้ลบอยู่ 48.70 จุดครับ 0.29% นะครับเซี่ยงไฮ้ลบเล็กน้อยนะครับ 3.33 จุด 0.14% ฮั่งเส็งลบ 76.96 จุดครับก็ 0.32% นะครับสเตรทไทม์ลบ 0.2% นะครับ 6.67 จุดนะฮะฟิลิปปินส์ก็ลบ 18.76 จุดหรือว่า 0.26% มีเพียงจาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับที่ตลาดหุ้นเขาบวกอยู่เล็กน้อยนะครับ 7.72 จุด 0.15% นะครับในขณะที่หุ้นไทยเมื่อวานนี้ช่วงท้ายตลาดนะครับสามารถขึ้นไปปิดบวกได้นะครับ 5.97 จุด นะตลอดทั้งวันนี้ก็แดนลบสลับบวกนะครับลบไป 2.56 จุดเป็นจุดต่ำสุดของวันนะครับก็บวก 5.97 จุดหรือ 0.38% มูลค่าการซื้อขายก็ 47,000 กว่าล้านบาทเมื่อวานนี้ดัชนีก็ขึ้นไปปิดอยู่เหนือ 1,580 นะครับโดยปิดที่ 1,585.15 จุดนะครับ โดยที่รายย่อยก็ยังเป็นกลุ่มเดียวนะครับเมื่อวานขายสุทธิไป 2,300 กว่าล้านบาทนะต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิ 270 ล้านบาทนะครับส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรครับไปติดตามมุมมองจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
ทิศทางวันนี้หุ้นไทยจะเป็นอย่างไรครับ
สวัสดีตอนเช้าของบล.ไทยพาณิชย์เนี่ยบอกว่าไม่น่ามีเซอร์ไพรส์จากกนง.นะครับ ก็อัตราดอกเบี้ยคงเป็นลักษณะทรงตัวนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยที่น่าจะพิจารณามากเป็นไฮไลท์อยู่ที่ ECB ซึ่งคงเป็นช่วงบ่ายนะฮะ
ครับ
ว่าจะมีลักษณะการตัดสินอย่างไรกลยุทธ์การลงทุนก็ยังเป็นกลยุทธ์เดิมอยู่ครับ Let Profit Run แล้วก็ถ้าจะหาจุดรับที่สำคัญ 1570 ครับถ้าหลุด 1570 แล้วเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับนักลงทุนระยะกลางซื้อหุ้นเนี่ยตั้งแต่ 1570 ลงมานะครับในขณะที่เล่นระยะสั้นเนี่ยแนวต้านอยู่ที่
ครับ
1593 กับ 1,600 ครับนะครับ 1,600 วันนี้ทางไทยพาณิชย์นำหุ้น Advanced Info Service มาให้พิจารณานะครับกำไรในไตรมาส 3 เนี่ยสูงกว่าที่ทางไทยพาณิชย์คาดการณ์เพิ่มขึ้นทั้งรายปีและรายไตรมาสนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มของการที่ กำไรยังคงต่อเนื่องในระบบของ 3G สู่ 4G นะครับ
ครับ
แล้วก็แนวโน้มของการตั้งสาขาเพิ่มจาก 19,000 สาขาเป็น 25,000 สาขาราคาที่ตั้งไว้เนี่ยให้เป้าหมายไว้ที่ระดับราคา 300 บาทแนวโน้มเป็นลักษณะการซื้อถือนะครับแนวรับที่สำคัญของตัวหุ้นตัวนี้คือระดับที่190 บาทถึง200 บาทเป็นจุดรับที่สำคัญครับแล้วก็ขายที่ระดับราคา250 อัพถึง300 บาทครับผม
ครับ
ครับ Advanced Info Service ครับวันนี้เรียนแนะนำครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาละครับก่อนจะไปพักกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าก็กลับมาติดตามเรื่องของราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ร่วงแรงครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่ วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ปรับลงแรงนะครับหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียตัดสินใจลดราคาน้ำมันที่ส่งเข้าไปขายในสหรัฐอเมริกาและก็ย่านอเมริกาทวีปอเมริกาเหนือนะครับ แล้วก็มาขยับขึ้นราคาน้ำมันในเอเชียขึ้นเล็กน้อยนะครับโดย WTI เมื่อคืนนี้ปรับลดลงถึง1เหรียญ59 เซนต์แล้วก็ฉุดน้ำมันเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนลงด้วย1เหรียญ96 เซนต์นะครับ WTI ตอนนี้ปิดที่77เหรียญ19 เซนต์ส่วนเบรนท์82เหรียญ82 เซนต์นะครับแต่เมื่อวานครับเงินบาทที่อ่อนค่าทำให้ทางผู้ค้าน้ำมันปตท.บางจากต้องปรับราคาดีเซลขึ้น30 สตางค์สำหรับราคาบ้านเรานะครับส่วนเงินบาทเช้าวันนี้เปิดมาทรงตัวนะครับ 32.68 นะครับถึง 32.67 ถึง 32.68 แล้วล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ 32.68 เมื่อช่วงประมาณสัก 9 นาฬิกานี้เองนะครับส่วนเยนอ่อนค่าไปที่ 113.60 นะครับมีหลายคนบอกว่าเยนอาจจะไปถึง 120 เยนในอีกไม่กี่วันนี้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนทองคำครับก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบแต่ก็ปรับลดลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับโดยเมื่อคืนนี้ตลาดโคเม็กซ์นะครับลงไปอีก2เหรียญ10 เซนต์ครับปิดที่ 1,167 เหรียญ70 เซนต์ก็ราคาก็จะย่ำอยู่ประมาณนี้แหละครับ 1,165 1,168 นะครับเช้าวันนี้ราคาก็ยังทรงๆอยู่นะครับโดยเมื่อวานนี้ราคาทองไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับบ้านเรานะครับและเช้าวันนี้เนื่องจากว่าราคาก็ยังทรงตัวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ราคาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง2วันติดกันแล้วนะครับสำหรับทองคำของสมาคมค้าทองคำบ้านเราครับโดยโค้ด Gold Spot 1,167 นะครับอัตราแลกเปลี่ยน32 บาท 68 สตางค์วันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ